สวัสดีค่ะ Enjoy Lifestyle in Denmark เด้อค่ะเด้อ พี่ละไมค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ละไมอยู่ไสคะ พี่ละไมสวัสดีสวยๆ คุณพี่ค่ะ โทมัส
จ้า
อันนั้นก็ยากแต่นำกระเป๋าเงินกระเป๋าล้านนั่นก็เลย <laughs> หลังจากกินข้าวแล้วก็สิพาเข้าป่าหาเห็ดได้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็รอดตายไปอีกมื้อนึง ใหญ่ก็เฮ็ดแนวกินมา มาดามเฮ็ดก็เฮ็ดแนวกินมาจ้า
กินท้องกลางเลย
สอง ปุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ
อู้ สองสาวเราก็มา
สวัสดีค่ะ มาเด้อ สิพาไปเก็บเห็ดเด้อบัดนี้พ่อแม่พี่น้องจ้า
ป้าตะกร้าเจ้าหรือถุงปุ๋ยนะแม่
ถุงปุ๋ยจ้า
ตะกร้าแต่ละคนนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โผดโพอีหลี แต่ว่าของมาดามเพชรนี่เพิ่นใหญ่อีหลี
ใหญ่ค่ะ ใหญ่แหละ ตะกร้าอัน
ตะกร้า 100 ล้าน ตะกร้ามัน
แม่บุญมีให้ แม่บุญมีอยู่ DENMARK เพิ่นให้มาจ้ะ
หนอจ้ะ
จ้ะ
ไม่หยังล่ะพี่พร เจ้ายิ่งหยัง <laughs> ไปจ้า เข้าป่าบัดนี้
ไป ไป
ไป นำก้นกันไป ก่อนฝนสิตก ฟ้ามืดฟ้าครึ้มคือเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้อง หวังว่าแดดคือสิมานะจ้าเนาะ ไปจ้า เข้าป่าล่าหาเห็ดกันจ้า เบิ่งจ้า พุ้นนะจ้า เห็นบ่น่ะ ดอกสีน้ำตาลจ้า มีแต่ดอกใหญ่ๆ พ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้นนะจ้า โพดโพอีหลี ก็เป็นกลุ่มอยู่จ้า พุ้นนะ ดอกใหญ่ขนาดจ้า พุ้น เอาแหละพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องทางเมืองไทยเอาละจ้า พุ้น พุ้น
น้องสาวคนสวย
พุ้น <laughs> หย่องน้องเพิ่น <laughs> คักจะได้แย่คอยคักคักจะได้ มันมาดามเห็ด แต่มาดามเห็ดเพิ่นก็นั่งกัน กำลังจ่มคาถาใส่เห็ดเพิ่นปลื้มหลาย
จ่มคาถาเรียบร้อยแล้วจ้ะ
พุ้น ไปจ้ะ มาจอยสิพาเก็บแล้วจ้ะเด้อ
เก็บ เก็บจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวฝนของจะไล่แล้วนะ
แม่นฝนสิตกห้ำหัวแล้ว
ลุยเลยนะจ้า มาเจอเห็ดแล้วต้องลุยเลยจ้ะ
เก็บจ้ะ จอย
มากันหลายคนแต่โขกโขก เห็นกวางตัวหนึ่งอันบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจ้ะ
ตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะ
ตัวบักใหญ่งาม
กวางตัวบักใหญ่งาม กวางตัวผู้
จ้ะ แล้วกำลังหากิน คือว่าก็บ่อยากรบกวนเน่าน่ะ
พุ้นนะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
อยากถ่ายให้เบิ่งอยู่จ้ะ แต่ว่าก็เลยบ่ได้ถ่าย
เห็ดผึ้งหวานติพี่พร หืม
เอ้า เอื้อยใหญ่คือโชคดี
เน่าแล้วพะนะ
เน่าแล้ว แห่งส่งนั้น ยามใดก็ได้
เน่าแล้ว เน่าแล้ว เน่าสู้รอบพะละเจ้านั่น มาจ้ะ มาเก็บบัดทีนี้เฮา
มาเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
มาจ้ะ สุผู้สุคน FC สุคน FC ทั่วโลกจ้ะ มาเก็บเห็ดนำกันจ้ะ เอิ้นสุคนจ้ะ ยื่นมือเข้ามาในกล่องนะจ้ะ มาจกเอาจุ่มเป็นกลุ่มเป็นเงาอยู่พุ้นนะจ้ะ ฟินคักหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอามือจอยบังกล้อง นี่จ้ะพุ้นนะ โอ้โห ถึงง่ายขนาดจ้ะ อันผู้ละมุมเลยจ้ะ
คนละมุมนะจ๊ะ คนละมุมจ้ะ พี่ละไมอันนั้น
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ พี่ละไมจ๋า
โอ้ มึงนะขาเพิ่น
ม่วนนะจ๊ะ พี่ละไมอะ
ขายาวจ้ะ ขายาว
มาม่ามัสรูมใช่ไหมคะ แชนแนลหรือดีโคจ๊ะ ดีโค
มาม่า
ใส่เห็ดต่อ
มาม่ามัสรูมดีโค สองเอี่ย สองเอี่ยฮักจอยจ้ะ
จักว่าอยู่ทางใดมาพ้อกันมาสิ
เหนื่อย
ฮักกัน อยู่เมืองไทย อยู่คนละทีปละแดน
บ่พอบ่
มาจากขอนแก่น มาจากอุดร มาจากโคราช
ศรีสะเกษอย่าลืมนะจ๊ะ
<laughs> มาดามเฮ็ดมาจากศรีสะเกษเด้อจ้าเด้อ
เราบ่ได้ไล่ก็เลยไล่ให้เรา
<laughs> ไล่เองเลยแม่นบ่ มาดามเฮ็ดจัดเลยแม่นบ่คะ
มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ มันเป็นบุญวาสนา
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
วาสนาเฮ็ดร่วมกันมา
เอิ้นเพื่อนบุตรเจ้าแน่พี่จอย
บุษบามาเด้อ มาเก็บเห็ด เฝ้าอยู่หั่นละ สร้างเจ้าน่ะเฝ้าอยู่หั่นละ <laughs> มาเก็บเห็ดบุตรจ๋า น้องหญิงเพื่อนกันมาเด้อ มาเก็บเห็ดนำน้องนวล น้องจินเพื่อนกัน น้องหญิง สุคนนั่นล่ะจ้า มา มายื่นมือเข้ามา มาจันงัด มาจุ่มเอา มางัดเอาเห็ดเป็นจุ่มเป็นกออยู่พี้ พุ้นน่ะ
ก้มบ่ได้ เขามันจะออกมาอีก คานเอาที่ไหนจ๊ะ
ใครอยู่ดอกเพิ่นใส่กางเกงกันเปื้อนมัน เพิ่นสิคาน เพิ่นสิ เจ้าสิตีลังกาเก็บมันก็เรื่องของเจ้าเถาะ เจ้าย่านั่น เจ้าสิอันนั้นสิก้มโกะเอาดอก ภาษาไทยวันละคำ กลมโกะพะนะ <laughs> กลมโกะ อัน อย่าถามจอยแล้วว่ากลมโกะนี่แปลว่าจังใด จอยก็แปลบ่ถืกคือกันจ้ะ โอ้ กลมโกะพะนะ ต้องให้มาดามเฮ็ดแปล ก้มๆ เงยๆ นั่น ผู้ <laughs> พี่พร มังคุดคืออะไร ก็บักสีดาไง เพิ่นว่า เอา <laughs> พี่พร มังคุดคืออะไร ก็บักสีดาไง เพิ่นว่า ตอบมาเต็มคำเลย บัดนี้บุษบาหันไปทางอันมาดามเฮ็ด อะไรคือมังคุดมาดามเฮ็ด ก็ละมุดไง เพิ่นว่า เอา <laughs> มันหยังน้อบัดนี้วะ เออ
มาดามเห็ดยิ่งกับพี่อีกอะ
ก็ละมุดไง เพิ่นว่า เอา มันหยัง คือว่าจังสั่นซั่นดอก ม่วนค่ะ ม่วน มื้อนี้เบิ่งจ้ะ ม่วนนะจ้ะ ม่วนคักม่วนแน่จ้ะ
กลมโก้กลมโกยกลมโกงเงยๆมาเลย
กลมโกกลมโกย กลมโกกลมโกยงุมงุมซาวซาวเพิ่นว่า
งงงๆสาวๆ
โอ้ยเบิ่งแน่ดิจ้ะผุนพี่ละไมเพิ่นฟีดหลายอยู่ข้างตอไม้พี่ละไมเห็นบ่นั่น
เอ๊ะ
เพี่พาฟังทั้งพี่จ้ะฟังทั้งอันอีสานพี่ฟังทั้งอุดรพี่จ้ะ
โอ้จ้ะโอ้งามคัก
ทางโน้นก็มีนะ
โอ้ยมึงเนี่ยจ้ะ
นี่ไม่มีหรอก
มันดอกไงเนาะ
เบิ่งใส่เบิ่งเป็นกลุ่มเป็นกอพุ่น
โก้กลมโกยกลมโกงเงยๆเอาเก็บเก็บเก็บ
พุ่นน่ะบ่เก็บเลยจ้ะพี่ละไมอุ้ยพุ่นน่ะ
เก็บเก็บเก็บจ้ะ
เวลาเราไม่เยอะพี่ละไมเราซาวเลยวนแล้ว
สาว
สาวอะไร
ซาวเห็ดค่ะ
สาวปลา
อะไรก็ซาวหมดแล้วค่ะ จะไปกินข้าวบ้านเพื่อนพี่พร ชีวิตนี้ไม่เคยว่างตั้งแต่ดังมานี่ทำตัวไม่ว่างเลย <laughs> บอกเล่นเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง จะได้กินข้าวอิ่มแล้วเอี้ยเพิ่นหนึ่งข้าวมาสู้กินมาดามเฮ็ดก็เฮ็ดแนวกินมาสู้กิน ได้กินข้าวแล้วก็อารมณ์ดีพ่อแม่พี่น้อง ได้หมดถ้าสดชื่นเพิ่นว่า
เยี่ยมหลายแถวสิ
มันแม่นน้ำลายเฮียหรอบ่ยาย
งามแม่นอยู่
<laughs> แซวใหญ่เพิ่นจ้ะ โอ้ยสะอ่อนดอกเฮ็ดใหญ่คักใหญ่แน่อีหลี แน่เป็นกลุ่มเป็นกออยู่พ่อแม่พี่น้อง
อือหือ
เบิ่งเด้อจะสิจกขึ้นมาขามันนี่อู้ยพุ่นน่ะ
ขาเงาวพร้อมติ
ขายาวขางาม ขาเลี้ยวปานขานางงามจ้ะ <laughs> แม่ยังกะใหญ่ เจ้าสิเข้าย่านเหรอติใหญ่
ปวดเอวเลยนะ
เฮ้ยเวียกงานการบ่สั่งจมแต่ปวดแอว
เอาตัว
เอาหันตัวพะนะ <laughs> แต่คนสิตอบบ้างเลยเอาหันตัว
มันก็เป็นจังซั่นตัวผู้คนไปเฮ็ดงานมันก็ปวดเอวคุณตัว
จังว่าหันละ
จะได้เมียบ้านไปดำหน้าอยู่
วาย ไปน้ำเนเด้อ
เออ
ดำหน้ามันสะใจไปเลยว่าติ
เออ ดำหน้ามันสาใจ
มันอยากปวดหลายติดำมัน
<laughs> แต่มันสะใจไปเลยพระท่าน
เออดำมันสะใจไปเลย
หาต่อจ้า
เบิ่งเด้อพี่น้อง
มีแต่ดอกใหญ่ๆจ้ะพูดนะ
ไปกันนะพ่อหายไปใส่ละ
โอ้ยพูดนะจ้ะ
ไปข้างหน้า
ไปทางพุ่น
สับหลาบอยู่มีแต่ดอกใหญ่พี่ละไมจัดการเลยจ้ะ
เก็บเลยพี่
ดอกมันแม่
โอ้ดอกว้ายดอกนี่แม่
<laughs> พี่ละไมเพิ่นอ่อนซ่อนเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
Very big
หัวใจเราสิไหวแล้ว
พี่ละไมใจเย็นจอยไม่ได้ใบขับขี่มาวันนี้นะ <laughs> มื้อนี้อันจอยมากับพี่ละไมจ้ะพี่ละไมเพิ่นขับรถมื้อนี้จะมีโซเฟอร์จ้ะ มื้อนี้สำบายคักนะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
มีคนขับรถให้
มีคนขับรถให้จ้ะวาสนาดีมื้อนี้
โอ้ย
ว้ายเบิ่งขาเพิ่นน่ะ
คนขับรถให้มีคนห่อข้าวมาให้กิน
ป๊อดดอกมันแม่ใหญ่
นั่นแล้ว
ดอกบักใหญ่บักเตโพดโพอีหลีจ้ะ
โอ้ย งามเนาะ
งามจ้ะงาม สะอ่อนดอกเฮ็ดเพิ่นโอ้เพิ่นได้น้ำฝนพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่งอันก่อนนี้แล้วจ้ะจอยจะจกขึ้นมาทั้ง family เลย อู้ยพุ่นน่ะ
ไอ้เบิ้ง
เดี๋ยวพี่ละไมเดี๋ยวจอยยกขึ้นให้ดูนะ
โอ้
โอ้ บ่ละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าโอ
ป้า ด ดูดอ้กนี่น่ะ
ย วาย <laughs> วาย
ปลาดอกเดียว
ปาด
ใหญ่มากเลยอ่ะ
แกงได้หม้อนึง
เอ้ย โพดอีหลีจ้ะผู้สะอ่อนดอกเห็ดพ่อแม่พี่น้องเห็ดก่อเดียวลุ่มสามสามสาวเลยจ้ะ สะอ่อนดอกเห็ดคักหลายดอกใหญ่อีหลีพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่งแน่นี่
ได้กินน้ำหลายไปลวก
เออมันได้น้ำเนาะ
วาย
เออ
ฝนมันตกอาทิตย์นี้
ไปตากบ่ได้มันต้องไปลวกเอา
ลวกเอา
เออ
สะอ่อนแห้ง
ขาก็งามเนาะขามันอะไร
ง่ายบักตู
ปูดพุ่นอ่ะ โอ้ย
พี่พระเอกมายางหาเห็ดให้เขาเป็นคนมาเก็บ
เอาบ่เห็นพระเอกนะ
จ้า
พอพี่บ่เห็น
พระเอกบ่เห็น
บ่เห็นพระเอกสิ
นางเอกมาพ่อ
<laughs> สั่ง
โอ้นางเอกพ่อก่อน
นางเอกพ่อพระเอกว่าเอ้าสังก็ยางผ่านหมองนี่อยู่ว่าพระเอกตาเสือ <laughs> บ่หยอกไอ้โทมัสเป็นเด้อจ้าเด้อ
จะได้ไปซื้อแว่นตาให้เราอยู่ขนาด
จะได้ไปซื้อแว่นตาแล้วโอ้ยเบิ่งเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง
พี่ขนาดใส่แว่นตายังมาดอกเบิ่งเนี่ยเบิ่งดอกนี่เลย
เบิ่งเนี่ยจ้าเพิ่งเก็บขึ้นมาจ้ะวาย ปวดพวกบักโง่บักแต่
เบิ่ง เบิ่งดอกนี่
เอ้ยงามอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่น พุ่นน่ะพี่ละไมแล้วจกขึ้นมาหมดอัน
คุณน่ะ
หมด family เลยจ้ะ
ลุงรู้ป่ามันนะพ่อ
ฮะ
ขนาดดอกนึงนะทุกทางตากเจ้าของนะ
โอ้ยมาดงมา
ทั้งดากใครอะ
นางอีกน้องนะ
เนี่ย
ใหญ่นี่ก็ได้
ขเมนบ่สุ
มันหนักดอกมันไม่ได้
อยู่ทางหลังเขาเอิ้นมาแม่นอยู่ทางหลัง
เอา พูดน่ะ
จ้ะเอ้ยดอกบักใหญ่ดอกเบลอบลาจ้ะ
งามบ่โอ้ย พูดน่ะหน้าบักไงคือจัง
ขาบักใหญ่ก็ขาจอยหั่นละ
ใหญ่ปะนะ ฮะแม่นบ่
ปุ่นน่ะเพิ่นพาพี่ใหญ่ใหญ่มาดามเพิ่นได้ฟิวคัก
นั่นอีกดอกนึงนั่น
ใหญ่มามาสรุปเพิ่นได้ฟิวคักหลาย ข้านเอาไปจับไปหาต่อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
เอาบ่เอาบ่น่ะดอก
เอาแม่พี่ละไมเก็บเลยค่ะเก็บเลย
โอ้ยเดี๋ยวมันไหวเด้อ
เนี่ยดอกบักใหญ่นึงเห็นบ่
ว้ายปุ่นน่ะ
หักซ้ำ
โอ้ยดอกสวยขนาดพ่อแม่พี่น้องจ้า
โอ้ยมวนคักมวนแน่
ปุ่นน่ะเอ้ย
อืม
โพด
พาน้องมา
โอ้
แล้วเอาขอบคุณค่ะไปหาต่อจ้า
เก็บเห็ด แยกกันเป็นผู้ขับรถ
ขนาดน้องเขาบอกว่าดอกบักใหญ่หนึ่งสามดอกเฮี้ยงกัน
อยู่ไสล่ะติ
นั่นใส ใสเอายางเอามือไปแตะนี่
สร้างเว้าแท้
เอาอีหลีเด้
โอ้ย
อีหลี
บางเทื่อก็บ่เห็นคือว่าล่ะพี่ละไม
โอ้บ่เห็นอีหลี
มันเพราะว่ามันสีคือสีใบไม้มัน
สิคือใบไม้เนาะ
เออมันก็
นี่คือใบไม้เออ สามดอกเฮี้ยงกันงามงามพี่แนมบ่เห็น
นะจ้า
เขาบอกนั่นเด้นั่นเด้ใสใสย่างมาบอกเขาเอามือไปแตะผมหัวมันนี้เด้เด้นี่เด้เด้
โอ้ยคันแม่นงูก็สิ
งูก็ชกตาบอดไปแล้ว เอาอีหลีตัว ถ้ามันงูชกตาบอดอีหลี
โอ้ย
เอ้าสันจะกลับมาอุดรพี่ <laughs> อย่าจะไปแถว LN บ่มีดอก
ผู้เป็นผู้มองไปตามเพิ่น ให้ไปหาเองบ่ได้ดอกพี่
พี่พรกลับมาอุดรเดี๋ยวนี้
อันนั้นก็มันอันนั้นมันสีคือใบไม้แม่แพท
อืม
คันเบิ่งบ่ดีบ่เห็นดิ
สะอ่อนพ่อแม่พี่น้อง
แม่น
ผู้เป็นช่ำซ่องปลาเพิ่นฮู้หาพี่ย่างหาพี่ก็ย่างเรื่องเดียวแล้วบ่เห็นดอกบ่ได้นำเขาดอก
เฮาทอดทะยางอันน้ำก้นผู้เขาเจ้าหาเป็น อันเฮ็ดเก่งพี่ละไม
จ้ะ
พวกเขาน่ะย่างเหยียบเละหัวแตกเบิดแล้วล่ะเฮ็ดนั่นน่ะ <laughs> บ่ได้นำเขาเจ้าดอก
เหยียบมุนพี่ก็บ่เห็นน่ะ
แม่นอยู่จ้ะ
เพราะว่ามันสีมันคือจังสีใบไม้ลง
มัน
แม่นอยู่
คือกับอันธรรมชาติไปเบิดมันกลืนธรรมชาติไปเบิด
นั่นน่ะจ้ะ
เออเอออยู่ทางไหน
นั่นน่ะ
เหรอเออ
ไปเก็บเอาแม่เอี้ยอยู่ต้นนาเจ้าน่ะ
เอา
โอ้มาดามเจ้าคือมั่วเจ้าคืออันมันมืดแต่มาดามคะ
มาเก็บเอาคุณเน้นจอยเบิ่งนี่งามมาสั่นเดี๋ยวมาเบิ่งข่อยพ่อหยัง
วายอือหือ
ดูสิงามบ่
ปาด
แต่ว่าเราอันนี้เบิดแล้วซ้ำน้ำ
งามคักเนาะพูดพูดอีหลีจ้ะ
สอง
อืมเออ พี่พรมาเจอเห็ดมันปูจ้าพ่อแม่พี่น้อง พี่จ้าดอกปักใหญ่นึงพี่นะเห็นบ่จ้าพี่นะอือหือเห็ดมันปูจ้าเห็ดมันปูโชคดีจ้าโชคดีพ่อแม่พี่น้องจ้า
เลี้ยวขวามันก็เจอรถแล้ว
อื้อหือพี่เลยจ้าโอ้
นี่อีกดอกนึง
อื้อหือพี่เลยจ้าเห็ดมันปูจ้า พี่พรเหยียบดอกนี้เละเลย
สองตัวอุ้ยขอโทษค่ะ
เนาะจ้า
แล้วตะกร้าหนูเดี๋ยวพี่ก็เอาไปด้วย
นี่จ้ะ
จ้ะ
เห็ดมันปูจ้า อู้สวยพี่พรสวยพี่นะไต่ต้นดูตะกร้า
เข้าหาช่องไม่เจอ
เหรอ
หาช่องเข้าไม่เจอหาช่องเข้าไม่เจอ
นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เห็ดมันปูจ้ะเห็ดมันปูใหญ่เห็ดมันปู
หาช่องเข้าไม่เจอขอโทษที
บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังจ้าเห็ดมันปูจ้าพ่อแม่พี่น้องใหญ่เห็ดมันปูใหญ่จังวะดอกน้อยๆก็ยังวะ
มาเห็นกลุ่มหนึ่ง
เห็นกลุ่มหนึ่งวะจ้าอีกดอกหนึ่งกำลังงามใช่โอ้ของใหญ่เป็นแห่งดอกงามพ่อแม่พี่น้องจ้าเห็ดมันปูจ้าไปหาต่อจ้าจ้าพุ่นนะโอ้ยอันนี้ก็เหยียบจนแบนแล้วจ้าดอกน้อยๆแน่ๆเนาะจ้าเนาะโอ้ยพนักงานยังออกจากป่าพ่อแม่พี่น้องขาลอยเลยจ้ะขามค้อนไปแห้งตะไคร้เหียนกันซะละลอยเลยพ่อแม่พี่น้องจ้า จ้าเห็ดมันปูอีกดอกหนึ่ง พุ่นนะจ้ะ เรียมมองละดอกสองดอกพ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้ยแม่นหยังคะ โอ้ย โอ้ยเห็ดหนังไก่พ่อแม่พี่น้อง เกิดอยู่ โอ้พุ่นนะ เอ้ยมาสั่ง เกิดอยู่ในหลืบในดินขนาดจ้ะบางแน่นี่ ดอกบักใหญ่หนึ่งจ้ะ เห็ดหนังไก่ เก็บเห็ดมันปูเก็บเห็ดหนังไก่เนาะจ้ะเนาะไปต่อจ้ะ ห้อยคนมาเก็บเอาแล้วเนาะ
มองดูนะ
โอ้สงสัยอู้เห็ดผึ่งเลือดดอกบักใหญ่หนึ่งพ่อแม่พี่น้องเห็ดตูปูอยู่
เอาไป
เอาไปเพื่อว่า
เอาไม่ตั้งใจให้พ่อ
ไปเก็บมา สงสัยห้อยกวางมันมากินละเอียดนี่ เบิ่งแน่นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง หน่อยๆแน่ๆนี่ แต่ว่าดอกงามๆเด้อจ้ะสงสัยห้อยกวางมันมาแทะกินพ่อแม่พี่น้องจ้ะพวกเขาก็มาเล่มเก็บขี้กวางนี่แหละจ้ะ
แล้วมัน
มันจังแสบ
มันกินแล้วก็มาขี่ใช่ไหมเด้อ
เอา <laughs> สร้างว่าจ้ะ
อีกพกสัตว์
เอียง
อันชุ่มน่ะมันงาม ดอกบักใหญ่เนาะ
ไปจ้ะไปหาต่อใส่ดอกหนึ่ง เด้อบ่ให้หอดบ่ให้หอดผัวแก้ว เพิ่นย่านน้องเพิ่นบ่ได้เฮ็ดอีกพกเพิ่นว่า อุ้ย ดอกงามอีหลีดอกนี่ หาเรื่องฟิล์มโทมัส บ่ฟังฟิล์มด้วย บูดอกงามขนาด Du ska film den. Så kommer jeg sine og plukke det. <laughs> บอกให้เอาอ้ายแล้วทายเอาสันสิมันเก็บเอาดอกประสันไปหาต่อจ้า
ขาเงาพอแล้วเนาะ
อุ้ยขางามขนาดเนาะ พุ่นนะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นละเกิดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่จ้ะ สิพาเก็บกลุ่มนี่พ่อแม่พี่น้อง เอี่ยเป็นตาดีดีหรอก
สีตาสีตาเนาะ
พ่อยสี่ตาหกตาพุ่นนะพ่อแม่พี่น้อง
ไอ้สิเห็น
เขาเจ้าละพากันซอยกันทำมาหากินดีดี <laughs> เขาเจ้าหลายตาพ่อแม่พี่น้องจอยน่ะตาเดียวตาฟางอีกต่างหาก
ถ้าบ่เห็นแล้ว
ตาบ่เห็นแล้ว ตาไปแล้วจ้ะตาไปแล้วมึงนั่นนี่งามขนาด นี่มาเก็บเอานี่
เก็บเก็บเจ้าของอย่าสิเอาให้อย่าบ่ไปแล้ว
เอา
ต้องหลายอยู่บ้าน
บ่เก็บเฮ็ดคลิปเห็นไหมใหญ่
โอ้เนาะ
เก็บเฮ็ดคลิปแล้วจังเอามาให้น้องเจ้าบ่ได้ยากดอกนะ
โอ้
ผู้เอี่ยก็หักน้องหักน้องจะแม่นเพิ่นน้องมาเพิ่นก็ย่านน้องบ่ได้เฮ็ดพ่อแม่พี่น้องจ้า คักแท้เด้อเดี๋ยวนี้ ทายเอา
เก็บให้เอาหยุ่มมาลดได้ป่ะนี่พี่
ยุ้มเลย เออนั่นล่ะอุ้ยนั่นล่ะมันมือขนาดน่ะผู้น่ะมืออันน้อยๆแน่ๆเพิ่นน่ะนะยุ้มเอายุ้มเอายุ้มขึ้นมาหมดเทื่อละแฟมิลี่เลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องดอกใหญ่คักขนาดโอ้ยมึงตะกร้าจอย อันส่วนหนึ่งเอาใส่รถไว้รถจ้ะเอานี่มาหาใหม่พุ่นน่ะทั้งเห็ดมันไก่ทั้งเห็ดมันไก่พออีกละเห็ดหนังไก่เห็ดมันปูเห็ดดำจ้ะทั้งเห็ดอันผึ่งเลือดเนาะจ้ะไปหาต่อจ้า ถามใหญ่ก็ต้องถามใหญ่เพิ่นก่อนว่าแม่นบ่แม่นบ่พ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยอย่าไปแล้ว
เห็ดหนังไก่จ้ะ เก็บหมองละดอกสองดอกจนวิ่งพ่อแม่พี่น้องจ้า
ยางประมาณ5 กิโล
<laughs> ยังหากิโลพอสองดอกจ้ะ <laughs> มึงแย่เป็นก็ไอ้โทมัดไปจ้ะ เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย โอ้ยจะแม่นเจ้าเอิด หมองเกิดหมองหยังหนอ โอ้ยคือสิบ่เป็นตาใดดอกแย่เอ้ยดอกนี่ มันอยู่ในกอโพดเละซะหน่อยเละซะหน่อยอุ้ย ได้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  <laughs> มึงเอ้ย
มึงด้วยเนาะ
อยู่ใต้อันใส่ดู ว้ายพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องดอกบางงามลงพุ่นน่ะ อยู่ในอันนั้นลืบใหม่พุ่นน่ะอุ้ยไปไปจ้ะหาตัว
ฮัลโหล
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เปียแล้ว โอ้ย จักสิเก็บเอาจังใดเนาะ ดอกเพิ่นกันอยู่ใต้ดินพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อื้อหือ คือสิบ่ได้ดอกจ้ะคือสิเละงาน โอ้ยอันโอ้ยที่จริงมันสามดอกมันพุ่นน่ะสี่ดอกพุ่นน่ะแย่แต่ว่ากวางมันกิน อุ้ย ห้อยกวางกินจ้ะไปหาต่อจ้ะ โอ้ยจะแม่นเจ้าเนาะ สิได้เอาบักจกขุดเอาพ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ยตั้งแตกมันเนี่ยนะ
หันเด้นะน้อง
อู้พุ่นน่ะดอกหนึงอยู่ข้างหลังจอยพุ่นน่ะจ้ะ อู้สองดอกพุ่นตัวนี้มันกำลังสิใหญ่ จะมาเหยหยังอีกามันห้อง
บอก
โอ้เจ้าก็เด้ ใหญ่กระปวงพ่อใหญ่พ่อแม่พี่น้อง ว่ากันแล้วเดี๋ยวไปเต้นมึงนี่จ้ะพี่เอา ฮัลโหล นี่คนนี่เราเสียงคนนี่มันปุจ้ะ ไปหาต่อจ้าพ่อแม่พี่น้องวายเอิ่นใส่กันแตกสดสาดอยู่พ่อแม่พี่น้องจ้า ว้ายมาเด้อมาเด้อพุ่นน่ะ
แม่นบัด
แม่มันนี่พ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ แม่นหมดเลยจ้าเฮ็ดนี่อู้น่ะ <laughs> อุ้ยพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า วายพุ่นน่ะ อุ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า อุ้ย
แม่พี่น้องงามเนาะ
งามงามมีแต่ดอกงามงามวายเป็นปลาอยู่บ่จันวาย
เก็บสิคะ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ มาดามเฮ็ดลอย <laughs> มาดามเฮ็ดเป็นลอยจ้ะ
เมื่อยห้องเอิ้น
พ่อแม่พี่น้องจ้า
เอิ้น
ใส่กันละบุ เบิ่งเนี่ย พุ่นน่ะจ้ะอ้าวไปฮอดพุ่นแล้ว
เจอไหม
พุ่นน่ะจ้าเต็มไปหมดเลยพ่อแม่พี่น้องจ้า
ทางนี้เยอะแยะเลย
พุ่นน่ะจ้าแม่นหมดเลยพ่อแม่พี่น้องจ้าว้ายเป็นดงพุ่นน่ะสับลาไปพุ่น ว้าย
มามามา
มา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 ลุยเลยพ่อแม่พี่น้องลุยลุยจ้าลุยลุย เอิญเอิญโทรไปเอิญเขาเจ้าคือพากันย่างเร็วแต่เฮ้อ โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ย่างขามป่าขามดงย่างมาเป็น10 กิโลเพิ่งมาพอดอกเห็ดจ้ะ <laughs> พุ่นนะจ้าเบิ่งแน่ เบิ่งจิอุ้ย อุ้ยดอกนี่คือมาโพดมาโพดแต่เบิ่งนี่ พุ่นนะจ้าเบิ่งนั่นนี่
กำลัง
นางงาม
รู้อยู่จ้าพี่พร
พุ่นนะจ้า
เอางั้นเก็บพวกแพทก็เจออยู่นี่งั้นเดี๋ยวแพทตามไปนึกว่าไม่มีเห็ดเก็บจะให้กลับมาเก็บด้วยกัน
อืม
มีอยู่ค่ะเนี่ยกำลังเก็บกันอยู่มาเจอเบิงนี้เบิงใหญ่เลย
เบิ่งใหญ่เพิ่นเข้าใจน้ำเจ้าบ่ล่ะเป็นเบิ่งมาดาม
เอาเห็ดตำนี่แหละจ้ะพี่พรเห็ดตำเห็ดตำจะกลับมาหรือยังไง
ดอกงามขนาดจ้า
โอ้งั้นไม่ต้องกลับมา
ไม่ต้องกลับมาหรอก
เดี๋ยวพวกแพทไปหา เพราะว่าพี่พรเดินย้อนกลับมาเดี๋ยวพวกแพทจะต้องเดินกลับไปหาพี่พรอีก
อืม
ถ้ามีเก็บก็เก็บไปเลยจ้ะโอเคสวัสดีค่ะ
ย้อนเอิ้นย้อนเอิ้นกันกลับไปกลับมาอยู่นี่
ไปกลับมาถ้ามีเห็ดก็เก็บไป
แม่น
คนบ่มีเห็ดเก็บ
อืม
มา
มาเก็บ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 ฟินฟินจ้ะ
ให้ได้หูว่ามีเห็ดเก็บก็สิได้เก็บทั้งนี้
ทั้งนี้พ่อเฮ็ดทั้งนี้เอิ้นโทษทั้งนั้นตีทั้งนั้นเก็บเห็ดเซยอยู่ติ <laughs> หีคักเถอะดอก <laughs> ย่านกันบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เขาเก็บกันอยู่พุ่น
ให้ได้หูว่าได้เก็บแค่นั้นล่ะ
แซวกันเล่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าเด้อ <laughs> พากันมักแซวกัน
สวยสวย
มานํกันหลายๆคน
ม่วนขนาด
ม่วนพ่อเฮ็ดก็ห้องแตกสดสาดสดสาดอยู่
อ๋อปลานั่นนะบ่พี่นาที่พี่นาว่าอันเก็บข้าวเดียวสามกระตาบ่มีสามกระติ
บ่มีสั่งเขาไปเก็บแล้วไหม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เอาไปเอาหมดแล้วติ
จ้ะไม่เป็นไรนี่เราก็ได้เก็บแล้ว
เก็บนี่ละเก็บนี่ละ
แต่ว่าเฮายัง3 ชั่วโมงแล้วนี่
ย่างจนลอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังมาพ่อเฮ็ด
ออกกำลังกายบ่เป็นหยัง
บัดเทอนี้แต่ว่ากับย่างจนลอยมาพ่อกัน ก็ได้กรีดเลยบัดเทอนี้
กลุ่มเนาะ
เอิ้นใส่กันแตกสวดๆเลยบัดเทอนี้
เป็นเวิร์
อื้องามขนาด
โอ้ยนั่งเอาเลยที่ปะนะ
โอ้ยแล้วแต่เจ้าสิปูสาดนอนละงานนี่ใช่ไหมน
ข้อยเห็นเจ้าประจำนะจ้ะเจ้านางเอา
เอานั่งเอา
ข้อยว่าเจ้านางหายก็เจ้าบ่มีเห็ดข้อยว่า
<laughs>
พี่จอยอยู่ว่าอันเอื้อยเจ้าแล้วเรานางแสบค่ะ
นางแสบนางนัว
เราบ่ย่านเห็ดก็แต่ว่ามันกัดบ่มันแล้วแต่คนเด้อพี่นาง
โอ้ยเห็บบ่กัดเพิ่นดอก
อุ้ย
บ่กัดอีหลีแพท
เอาขึ้นเลิศแท้คะ
เอาคือเพราะว่าอันนี้ยายกินมันกินยาหลายแล้วเลือดมันขึ้นแล้ว
เขาย่าน
เออเขาย่านมันไปเมาน้ำนะ
เบาดีเด้อ
เห็บมันได้กินยาน้ำคนมันว่าโอ้โอ้เศร้าเศร้ากินไปก็สิเห็บมันก็สิว่าคันกินนั่นนี่กินเนี่ยใหญ่ผู้นี้ก็สิว่าเห็บก็สิว่าฉันป่วยแล้วที่ก็เลยบ่กินใหญ่เพิ่นย่านหมู่เพิ่นแซวว่าเพิ่นป่วยเห็บก็เลย
เห็ดก็เลย
เออไปเว้ากัน
เข้าป่าข่อยก็สิบ่แล้วข่อยกินยาหลายเด้อข่อยกินยาอันกินยาภูมิแพ้จะมากัดเด้ออันไปป่าบางทีเฮาไปนัดกันที่ว่าพวกพี่กลับก่อนน่ะ
เบิ่งแน่จ้า
แค่เมื่อพี่หน้าเอ้ยตัวบักใหญ่หนึง
บ่
เบิ่งนะจ้า
กัดคอ
อุ้ย
กัดใส่บ่กัดกัดคอไปเด้อ
เก็บมั่นมือขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
เอานั่นเด้อ
พุ่นนะจ้ะ
เอายาหมองทาไว้
ขาเพิ่น
จ้าผ้าแพทผ้าอยู่
บ่
มันบ่แพ้ดอกแต่ว่ามัน
พุ่นน่ะจ้า
มันคัน
ฟีนบ่ฟีนบ่
แต่ว่าคันถามมาเป็นเบิ้งแดงบ่บ่เป็นจ้ะ
พุ่นน่ะ สะอ่อนเฮ็ด งามคัก อู้สะอ่อนขาเห็ดจ้ะ เพิ่นเว้าเรื่องเห็ดเพิ่นก็เว้าไปโลด เจ้าก็สิเสกคาถาเก็บเห็ดไปนำ อ้าว คันว่าจ่มหยังคะ เพิ่นว่าดึกเห็ดข้ามตะกร้าบัดเทื่อนี้ <laughs>
ตะกร้าแพทย์ก็อยู่ไกลโพด เจ้าไกลก็ได้ กินกันที่เก่าล่ะตะกร้า
กิน ดิดึกใส่ ดิดึกใส่ใส่กัน อันยายจอยก็ได้กินนำหมู่คือเก่าหั่นล่ะ
กินนำกันคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
รู้สึกว่าจอยสิได้กินหลายกว่าหมู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง
จอยเรากินเก่ง ให้เรากินเลย
<laughs> กินแซ่บกินนัว เอา ก็คือจังว่าดึกเข้าตะกร้าอยู่ มันคือมากองอยู่ข้างตะกร้าสับลาบอยู่เห็ดก็ได้
คือบอกว่าตะมวน
โอ้ มาสร้างบ้าน ก็คือจังหน่วยใหญ่รู้สึกเอาอันสอบปานมาต่อเทื่อหน้าเนาะ
ข้างกลับบ้านเฮาก็มีเด้อพี่จอย เดี๋ยวสิพาจอย
โอ้ย สิได้จอดนำหมู่บ่ล่ะ มันสิได้กลับก่อนหมู่ เพราะว่าต้องถึงบ้านบ่ายโมงนะ ซินเดอเรลล่านะ
โอ้ย ว่าบ่โหดแล้ว ซินเดอเรลล่าเหรอจ๊ะ
มื้อวันนี้เป็นซินเดอเรลล่าค่ะ รถบักอื้อนี่นั่นต้มจนเละแล้ว
จอย
รถบักอื้อนี่ต้มจนเละแล้ว จะเอาซ้อนสดกินแล้วรถบักอื้ออัน มาดามมัน <laughs> มาดามเฮ็ด
เจ้าของเอาไปเด้อ
วาย
เอา
ของไผ
บ่แม่น อันนั้น
เสีย
นั่งแล้ว นั่งเฮ็ด เอ้า
บักอื้อไผ
อันบ่ บักอื้ออัน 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 พี่ละไม้เพิ่นหนึ่งมา บ่แซวบักอื้อ พ่อแม่พี่น้องแย่งกันเนี่ยเรื่องบักอื้อเด้เดี๋ยวนี้ <laughs> บักอื้อเหลืองจ้ะ บักอื้อเหลือง งามขนาดปะ หยุมเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เก็บเทื่อละดอกบ่ได้ ย่านมาดามเห็ดเพิ่นเก็บได้หลายกว่า ก็ต้องหยุมเอา
โอ้ย เจ้าของสิไปหลายเฮ็ดแหนมก็บ่เป็น
เอามาสร้างว่าเทละปัดเทนี่
เฮ็ดบ่เป็นแล้วก็เฮ็ดแนวอื่นกินเดี๋ยวเรากินค่ะเด้
กินข้าว
จอยเรากิน
ไปสู้เฮ็ดซุปก็ได้
กินซุปก็แซ่บ
อันเขาเก็บไป เขาก็ไปต้ม
บ่
ต้มแล้วเขาก็ไปคั่วใส่รสดีเขา
อ๋อ
แล้วก็เฮ็ดอันนั้น ป่น เอ้ย เขามีวิธีเฮ็ดกินคือหยังเนี่ย ป่นปลาเขาก็ลาวใส่เทลงเทื่อละกะมังเฮ็ดนั่นน่ะ
โอ้
อัน
ยัดเขาจนตาเหลือกยามใดก็เลย
ป่นปลาใส่เห็ดอันนี้แซ่บคักเด้อ
อีหลี เออ เอาบักเขือใส่พร้อม
ใส่น่ะแม่ แม่นพี่จอย
เออ
แม่นแม่น
พี่แพทย์เฮ็ด
นี่ล่ะ
ดอกบักใหญ่นี่เนาะ แม่นหยังนี่
เขือใส่
ปาด เบิ่งขานี่ แต่ว่าน่ะดอกอยู่ฝั่งเอ็นอุดร ขาอยู่ฝั่งหนองคาย
บ่ หัวกลาง
เนี่ยจ้ะ
เอาหัวแม่จ้ะ
หัวอยู่ไหน
คะแนนหัวก็ได้
แผนกหัวก็จ้องแต่หัวเด้อ อ้าว พ่อแม่พี่น้องจ้ะ จ้อง
หัวแห้งแต่บ่ได้แฟน เพราะว่ากินแล้วจะส่ง
อย่าหัวแห้งนะ
แม่จ้าพ่อแม่พี่น้อง
มาหาน้องเนี่ยมันเจ็บท้องทุกเมียบ้าน โอ้
ตลอดว่าติ
แผนกหัวย่านแต่บ่ได้หัว แผนกหัวก็ได้
แผนกหัวจัดเต็ม
บ่เว้าหน่อยเว้าหลายก็หัวเด้อ เดี๋ยวนี้จักมันถืกคิงอีหยังเพิ่น
ถืกคิงเพิ่นคักว่าแต่เอ่ยปากว่าติ
เออ เพราะแต่เว้าคันน้องเว้าขึ้นน่ะมันหัวโลด
ว่าแต่พี่จ้อยอ้าปาก เตรียม
เป็นหยัง
เห็นแล้วหมู่ไปตกปลา
นั่นแหละ
เว้ามันนั่งหัว เขาว่า โอ้ เก็บอาการในเด้อ คนอยู่ข้างๆ
ถืกคิงเพิ่นคักกะยังวะ
น้องมันจะเป็นลมเด้อว่าซั่น หัวอีหลีมื้อนั้นหัวคักคน
หัวจนน้ำตาแตก
เอาคือเฮามื้อนั้นเด้พี่จ้อย
เออ
หัวนะก็หัวคักเนาะพี่จ้อย
เอ้ย หัวแสบหัวนัว
ไงเพิ่นว่า
ก็ละมุดไงเพิ่นว่า มังคุดคืออะไร ก็ละมุดไงเพิ่นว่า เอาแม่นหยังล่ะแพทย์ โอ้ย
เอา
ก็บักสีดาไงพะนะ <laughs> อะไร ละมุดคืออะไรพะนะ พี่พรมา ก็บักสีดาไง เอาแม่นหยังเนาะบัดเทอนี่ คือว่าบักสีดาเนาะบัดเทอนี่ ละมุดกับละมุด มังคุดกับละมังคุดตัว
มันบักสีดาเพิ่นฮู้
เออ เออ <laughs> มันแม่นเห็ดอีหยังล่ะนะ
จักเห็ดอีหยังงามค่ะ เก็บไปลองกินเด้อ
<laughs> บ่เห็นมันงามว่าสิเก็บไปฝากไอ้ทิศซั่นดอก
<laughs>
ตกปลาให้อยู่เลยจอน
โอ้ย แต่ไปตกจนบ่ต้องไปตกดอก เสียบัตร เอาเงินนั่น 200-300 ไปซื้อปลากินโลด ให้มันแล้วรู้รอดรู้รอดไปเลย
ไป จังหวะ พุ่นเห็นบ่พุ่น
นั่นแล้ว
นี่จ้า
ไปม่วนน่ะให้เราไปจ้ะ ไปตก เอาปลา
เอาคือว่าเก็บนั่น
เอาก็ยืนขาดเจ้าของ
โอ้ย จะมาถ่าอีหยังเดี๋ยวนี้
เออ นั่นแหละ โอ้ย อันนั้นหัวเข้าเราเจ็บ
พี่น้องว่าจะปวดหลังเห็นปวดอีหลีจ้ะ
ปวดอีหลี
ตะกร้าแย่ ถังแย่ก็มีแต่ดอกงามๆ แต่ว่าเห็ดแหม
นั่นตัว